อีกอันหนึ่งที่มันเจ็บมากสำหรับคน เพราะความกลัวของพ่อแม่หลายคน เลยต้องใส่เชือกลูกเอาไว้บอกว่า ลูกต้องกตัญญูนะกับแม่นะต้องเลี้ยงแม่ตลอดชีวิตพูดตลอดเวลาเลี้ยงพูดเลี้ยงพ่อเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะเลี้ยงอยู่แล้ว
อืมไม่ต้องมาบอกหรอก
ใช่เรามนุษย์เรามันอยากจะอยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่อ้าปากพูดแบบนี้บ่อยๆเราอยากจะให้ลูกของเราเนี่ย
อืม
คุณกองคิดดูเป็นพ่อแม่เนี่ยคุณอยากจะให้ลูกของคุณเนี่ยทำด้วยทำ
ด้วยใจ
ด้วยใจหรือทำด้วยเพราะเป็นภาระ เพราะแม่พูดมาทั้งชีวิตบอกมึงต้องกตัญญูกับกูนะเพราะแม่ในหัวแม่กลัว ว่าเดี๋ยวฉันจะไม่มี
อืม
ไม่มีกินตอนแก่
เดี๋ยวเขาจะไม่มาดูแลฉัน
ใช่
เออ
มันมันมันจากความกลัวนั้นแหละแต่ถ้าคุณคุณลองคิดดูดิถ้าเกิดทุกคนพ่อแม่อ่าพ่อแม่ทุกคนคิดแบบว่าโหพ่อแม่สบายมากพ่อแม่รวยมากพ่อแม่ไม่มีความกลัวเลยพ่อแม่จะ ลูกจะไปทำลูกนะไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบเลยแล้วลูกไปเติมศักยภาพให้เต็มที่สุดแล้วเจ๋งที่สุดลูกไม่ต้องห่วงพ่อแม่เลยนะพ่อแม่สบายมากลูกไปทำเลย
อืม
โหคุณคิดว่าถ้าลูกได้ยินคำนั้นเนี่ยเขาจะกตัญญูกับพ่อแม่ไหม เขาต้องรักพ่อแม่เขาทุกอย่างแต่จริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะผูกเชือกลูกเอาไว้เนี่ยมีคอยมีพันธะภาระผูกพันอะไรต่างๆกลัวไปสารพัดเนี่ยกลัวแล้วก็ ก็เนี่ยเลยเป็นเหตุผลเนี่ยที่ว่าโหเด็กบางคนนี่แบบ เครียดมากผมเจอเด็กเด็กวัยรุ่นอะไรบางคนเครียดใหม่มาเจอผมตอนแรกๆเนี่ยร้องไห้เลย
ร้องไห้ไม่รู้กี่รอบ
<laughs>
แต่งหน้าอาจารย์ไปก็น้ำตาไหลไป
เรื่องที่บ้านนี่แหละใช่ป่ะเพราะว่าต้องไปเขาอยากจะให้ทำสิ่งที่เราไม่อยากทำเลย
ที่บ้าน ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มีใครเป็นแบบนั้นบ้างไหนคอมเมนต์มาสิไหนใครคอมเมนต์มาสิว่าเคยต้องแบบถูก จริงๆนะ
ครอบครัว
ใช่ถูกครอบครัวบังคับโน่นบังคับนี่แล้วจริงๆอะไรแบบมีใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยอิสระมันผมบอกได้เลยไม่ไม่มีอะไรทุกข์ใจเท่ากับใช้ชีวิตแบบไม่มีอิสระรวยไปก็มีประโยชน์ รวยไปก็มีประโยชน์จริงๆแล้ว รวยจริงๆ จริงๆแล้วผมบอกได้คุณสมบัติอันดับแรกของคนรวยเลยนะเว้ย ข้อเจ๋งที่สุดอันดับแรกของความรวยคืออะไรรู้ป่ะ อิสรภาพ
จริง
อิสรภาพกูทำอะไรก็ได้กูไม่ต้องเกรงใจใคร
อืม
ไม่ต้องรอใครกูอยากจะใช้เงินกูใช้ นั่นแหละคือถ้าเกิดคุณมีเป็นใครเป็นทายาทหนึ่งในหนึ่งในห้าคนที่มีมรดกพันล้าน
อืม
แต่อยู่ในกงสีจะใช้อะไรทีแม่งต้องห่วงหมดเลย
จริง
มันมันสนุกตรงไหนวะกูกูหาเงินเองได้ดีกว่าร้อยล้านแล้วกูก็ใช้ของกูเองกูไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมึง
อืม
ง่ายกว่าเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะ character คุณสมบัติที่เจ๋งที่สุดอันดับแรกของความรวยคืออิสรภาพ
โหโห
คืออิสรภาพ
สอนได้มันมากเลยค่ะ
นะพอพูดเรื่องนี้แล้วมันอินเว้ย มันอิสรภาพจะใช้เงินยังไงก็ได้มัน
จริง
มีเงินเป็นเจนนี่สิบล้านเนี่ยเป็นเจนนี่มีสิบล้านนี่ใช้เงินสบายๆยังดีกว่ามีเงินร้อยล้านแต่แม่งจะใช้ทีต้องขออนุญาตคน
จริง
ใช่ไหมใช้ทีต้องไปนั่งทำ paperwork <laughs> ทำทำเอกสารขออนุญาตเข้า
ตอนนั้น ตอนนั้นจะทำอยากทำแบบแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งพ่อบอกว่าไปเขียนแผนธุรกิจมา พูดอยู่สามรอบกูเลิกทำแล้วไม่ทำแล้ว อาจจะเป็นเจนที่แบบว่าให้จะทำอะไรต้องมีระเบียบแบบแผนให้ไปเขียนแผนธุรกิจมาแล้วพ่อจะพิจารณาไอเราก็อยู่คนละเจนไงเราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นเราอยากมีอิสรภาพ
แต่ ใช่ใช่ ใช่ เออ ผมบอกได้เลยนี่คุณจำไว้เลยนะไม่ต้องเขียนแผนธุรกิจไม่ต้องเขียน ส่วนใหญ่พวกที่เรียนเขียนแผนธุรกิจมาทำอะไรรู้ป่ะออกไปเป็นลูกจ้าง ผมบอกได้เลยคนที่ชอบสอนเขียนแผนธุรกิจคือพวก เอ็ม บี เอ ไงพวก เอ็ม บี เอ เนี่ยสอนเขียนแผนธุรกิจแต่สอนเขียนเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อจบมากูจะได้ไปทำเป็นลูกจ้างเขา
อืม
พวกเขียนแผนธุรกิจส่วนใหญ่พวกที่มันเป็นเจ้าของกิจการจริงๆแม่งลงมือทำเลย
อืม
มันหาตลาดเลยมัน มันเป็นมันเออผมมาสอนเรื่องนี้อยู่พอดีเลยกับกำลังอินมากเลยคือมึงไม่ต้องสนใจมึงหาตลาดเฉพาะมึงหาตลาดที่แม่งคนมีคนที่อยากซื้ออยู่แล้ว ถ้ามีคนอยากซื้ออยู่แล้วมึงสบายมาก
อืม
โอเคแต่นี่อีกเรื่องหนึ่ง เจ บี บอกร้อยล้านแต่ขอกงสีเซ็งค่ะ
ใช่
แต่แล้วผมบอกเรื่องนี้ผมพูดถูกป่ะ พ่อแม่จะเจ๋งมาเรื่องนี้ไม่เคยมีใครพูดในสังคมไทยนะส่วนใหญ่จะยัดเยียดคำว่ากตัญญู แล้วบางทีเนี่ยผมบอกได้เลยนะคำว่ากตัญญูเข้าใจผิดมากเลย เข้าใจผิดกันมากเลยคำว่ากตัญญู เขาใช้กตัญญูแม่งครอบคลุมหมดเลยเว้ย จะไปทำอะไรของตัวเองไม่กตัญญู ไม่ได้ทำสิ่งที่พ่อแม่บอกไม่กตัญญูอกตัญญูโน่นนี่ไม่ใช่เลยนะครับทุกคน
ไม่ไม่ ไม่ทำต่อสิ่งที่พ่อแม่ทำมาไม่สานต่ออกตัญญู
ใช่จริงๆเหมือนกับพ่อแม่จับลูกขังคุกอ่ะจริงๆแล้วพ่อแม่จับลูกขังคุกอ่ะทั้งชีวิตอ่ะแล้วผมบอกได้เลยนะมีเด็กชีวิตทั้งหลายชีวิตถูกพังไปเพราะคำเนี้ยคำเข้าใจผิดคำว่ากตัญญู ผมบอกถ้าคุณเข้าใจให้ถูกต้องว่าขอบกตัญญูมันมีขอบเขต โอเคป่ะผมไม่ได้คิดแบบฝรั่งนะ แต่กตัญญูมันมีขอบเขตชีวิตใครชีวิตมันทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิต แบบที่กูเกิดมาเพื่อใช้ทุกคนมีสิทธิ์ห้ามไปจำกัดสิทธิ์เขาแม้ว่าเขาจะเป็นลูก ลูกเป็นสมบัติของเขาเองจำไว้ลูกเป็นสมบัติของเขาเองลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่ผมสอนเรื่องนี้มาบ่อยมากแล้วผมรู้ว่ามันใช่ ลูกเป็นสมบัติของเขาเองลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่พ่อแม่ ควรจะให้ โอกาสลูก ไปเป็นตัวของเขาเองไม่ใช่มานั่งใส่ใส่ครอบกรอบไว้ผูกเชือกเอาไว้แล้วก็เออบอกแล้วก็ บอกว่าพูดง่ายๆคือบางทีเด็กบางคนถูกจองจำจนพ่อแม่ตายถึงจะได้เป็นอะไรได้ พอต้องรอให้พ่อแม่ตายก่อนอะไรเงี้ยโอเคงั้นไม่โอเคนั่นคือความคิดอ่านี่ก็คือเข้าเป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งข้อสี่ เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งที่คุณไม่ควรเชื่อความคิดคนอื่น อย่าเชื่อความคิดคนอื่น เมื่อกี้ข้อสามอย่าเชื่อความคิดตัวเองใช่ไหมข้อสี่อย่าเชื่อความคิดคนอื่น เพราะความคุณรู้ได้ไงความคิดเขาผิดไอ้ความความคิดเขาถูกรู้ได้ไง คุณรู้ได้ไงเกิดไอ้ความคิดความเชื่อของเรื่องความคำว่ากตัญญูเนี่ยเขาเชื่อมาแบบผิดๆความเชื่อกตัญญูของเขาหมายถึงมึงเป็นทาสพ่อแม่ตลอดชีวิต
อืม
คุณถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณจะคุณจะใช้ชีวิตแบบถูกโซ่โซ่ไว้แล้วคุณผมบอกได้เลยไม่มีอะไรแย่เกินกว่าในชีวิตมนุษย์นะ มีสิ่งน้อยมีไม่มีไม่กี่สิ่งที่แย่กว่าการไม่มีอิสรภาพ มัน คุณรู้ป่าวเวลาเวลาเขาจะลงโทษมนุษย์อย่างแรกที่มัน ก่อนที่ก็เวลาเขาลงโทษมนุษย์เขาทำอะไรอย่างแรกที่เอาไปก่อนอย่างแรกที่เอาไปก่อนเลย
ใส่กุญแจมือ
เอาอิสรภาพไปก่อนเลย
คุก อืม
ปรับเงินนี้บางคนยังจ่ายไปไม่เป็นไรไม่แคร์
คนนี้ล่ะ
โดนอะไรนะไปกับ
ผ่าใบแดงเปลี่ยนเลนเส้นทึบอะไร
โอเคเคยพวกนั้นผมไม่เคยโดนมาก่อนเลยนะจริงๆจริงๆพวกนั้นนะผมไม่ได้เพราะผมไม่ได้ขับรถเองไอคนที่ขับนี่มีไอ้นี่คนนี้กับไอ้นิดหน่อยสองคนมันขับรถผมผมโดนใบสั่งประจำต้องขอพระของพอพูดไว้เป็นขอพูดไว้เป็น
ไม่เคย
record อยู่ในนี้หน่อยนะครับ
อยากพูดเหรอคะ
<laughs> มันไม่มีใครบอกสาธารณชนอ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมอาจารย์บัณฑิตโดนใบสั่งบ่อยจังผมคุณรู้ป่ะผมไม่ได้โดนเองเลยเพราะกูไม่เคยขับรถเองไม่เคยขับรถเองมี
อาจารย์บอกพี่ไม่แคร์ค่าปรับพี่ไม่แคร์
ก็โยนโยนจ่ายจ่ายไปช่างมัน แต่จริงๆแล้วคนที่
น้องละเหยียบไปเลย
คนที่ขับรถผมมีสองคนคือเจ้านิดหน่อยมีคนขับรถผมอยู่แล้วโอเคแต่ว่าเวลาไปต่างจังหวัดก็ขับเร็วที่สุดก็จะมีเจ้านิดหน่อยแล้วก็ใหม่นะครับสองคนเนี้ย <laughs> ผมโดนใบสั่งเพราะสองคนเนี้ย โอเค
อ่าฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ อย่าเชื่อความคิดคนอื่นคุณต้องตรวจตราความคิดทุกอย่างเพราะแค่เชื่ออันนี้อันเดียวผมยกตัวอย่างนะมีสักกี่คนนะที่แม่งทั้งชีวิตอ่ะ เพราะเข้าใจผิดเรื่องความกตัญญู
อืม
เป็นทาสทั้งชีวิต ไม่ไม่ไม่กล้าแล้วอีกอย่างหนึ่ง คำอีกคำหนึ่ง ไอ้สิทธิ์คิดล้างครู ครูตัวแสบชอบพูดคำนี้ ไอ้ครูตัวแสบ มันกลัวมาจากความกลัวของเขาอีกละ เมื่อกี้ตอนแรกมาจากความกลัวของพ่อแม่ไหมกลัวลูกไม่เลี้ยง
อืมอืม
กลัวลูกไปทำโน้นทำนี้ก็กลัวลูกโน้นนี่กลัวลูกล้มเหลวกลัวลูกโน้นกลัวลูกล้มเหลวก็มีเหมือนกัน
อ่า
คล้ายๆหวังดี แต่แม่ง ก็ปล่อยเขาล้มเหลวดิจะได้เรียนรู้ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้สิทธิ์คิดล้างครูนี่ก็อีกเหมือนกันที่ต้องไม่เชื่อ
อืมอันนี้แรงมาก
ใช่ไหมสิทธิ์คิดล้างครูทำไมทำไมครูพูดคำนี้คุณลองทายมาเลยทำไมครูมันพูดคำนี้มาจากความอะไร ความกลัวของครู
กลัว
มาจากความกลัวกลัวอะไรกลัวอะไรไหนบอกดิ
กลัวกลัวลูกศิษย์
เกินหน้าเกินตา มาเป็นคู่แข่ง
อืมดีแล้วหนูว่าอาจารย์พูดอะดีแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ไหมล่ะ คนส่วนใหญ่อาจารย์มันพูดนั้นทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขากลัวลูกศิษย์มาเป็นคู่แข่งเขาต้องบล็อก ใครมึงต้องเป็นสาวกกูมึงต้องเอาอยู่ตรงนั้นให้ได้มึงจริงๆแล้วคุณคิดดูใครมันอยากอยากเป็นสาวกทั้งชีวิต ใครมันจะอยากเป็นสาวกผมพูดกันตรงๆอ่ะ ไม่มีใครอยากเป็นสังสาวกทั้งชีวิตมันจะอยากเป็นคนทุกคนอยากจะเติบโตทั้งนั้นทุกคนอยากจะไป ทุกคนอยากจะไปเป็นอะไรขึ้นมาเกินแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยอย่างในฐานะอาจารย์เราไปเด็ดปีกเขา เรามาใส่หัวเขาเพื่อที่ให้เขามาเป็นสาวกหรือว่าเพื่อที่ให้เขารับใช้เราตลอดชีวิตเพราะกูขี้เกียจหาคนรับใช้ใหม่
อืม
กูขี้เกียจเทรนคนใหม่คนนี้มันดีแล้วให้มันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าอาจารย์แม่งคิดแบบนี้ มันก็เป็นบาปพอสมควรนะผมว่านะเพราะคนคนนั้นมันเราเหมือน
อืม
หยุดการเติบโตของเขา เราเราเหมือนกับคือมันแล้วเขาจะมาอยู่ใช้ชีวิตแบบไม่เติมเต็มอ่ะ คือผมก็ยังบอกเลยบอกว่า พี่ก็ไม่โอเคนะถ้าเกิดใหม่ อีกกี่อีก ปีหนึ่งก็ยังอยู่ที่นี่แต่งหน้าให้พี่อยู่อีกอะ แต่คือหมายถึงแต่งหน้าโดยความจำเป็นนะไม่ครับมันคือแบบไม่ได้ไปเติบโตไม่ได้ไปทำอะไรอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เดิมแล้วลูกศิษย์ของผมอยู่ในตำแหน่งเดิมที่เดิมหมดเลยไม่ได้มีใครไปเติบโตหาเงินกินได้หาหาหาร่ำรวยขึ้นอะไรเงี้ยมันก็สะท้อนครูเหมือนกันนะว่าครูแม่งไม่เก่งหรือครูแม่งกลัวลูกศิษย์กลัวครูแม่งกักหรือครูแม่งแบบอะไรไม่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 ถ่ายทอดของดีให้
อืม อืม
ลูกศิษย์มันก็เลยอยู่ที่เดิม คุณคิดดูนะมันแล้วสังคมมันจะก้าวหน้ายังไง แล้วมันเป็นมันบาปผมว่ามันผมค่อนข้างรู้สึกไม่โอเคเพราะว่าผมรู้สึกแม่งบาปว่า มึง มึง เห็นอีกกี่ปีก็ยังเห็นเขาอยู่ที่เดิมแล้วมึงก็ยังมึงโอเคกับเรื่องนั้นเหรอว่ามึงให้เขาอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาใช่ไหมเข้าใจหรือเปล่า
อืม
อืม
แล้วจะบอกว่าทั้งหมดที่อาจารย์พูดมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อแม่นะตอนนั้นพ่อก็หวังดี
อืม
ก็เลยอยากจะให้เรามีเงินสักเดือนละแสน
อืม
แต่เราไม่อยากอยู่เราคิดว่าเราไปได้กว่านั้นแล้วก่อนที่จะมาเจออาจารย์บัณฑิตก็อยากจะ คือเจอครูมาเยอะแต่เหตุผลที่ว่าทำไมถึงหยุดที่อาจารย์บัณฑิตอ่ะมันมีเหตุผลนะ
อืม
ทุกวันนี้ยังบอกกับลูกศิษย์อยู่เลยว่า รู้ไหมว่าเอาเอาเป็นว่า พูดตรงๆไม่ได้เนอะเอาเป็นว่าคนที่ เรากล้าพูดได้เต็มปากว่าคนคนนี้ไม่คิดสร้างสาวกเลยแล้วเป็นแบบคนที่ให้จริงๆด้วยใจใสๆจริงๆเนี่ย ในชีวิตเนี้ย confirm เลยว่าอาจารย์บัณฑิตคือหนึ่ง number one เลยที่แบบ ไม่ได้คิดว่าเธอจะต้องมาแบบอยู่ภายใต้อานัตฉันตลอดไปตลอดชีวิตหรือว่าจะต้องกดลูกศิษย์ให้ดูด้อยกว่าต่ำกว่านั่นคือแล้วอาจารย์ไม่เคยแบบว่าจะต้องเฮ้ยต้องมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่
ต้องมาไหว้ไหว้กลับมาไหว้อาจารย์ทุกครั้งปีใหม่หรือต้องมาแบบกลับมา
ถ้าอยากมาคือมาเองอ่ะ
จริงๆนะ
เนี่ยอยากมาช่วยคือมาเองมาหาเองแล้วก็มาด้วยใจที่แบบว่าเต็มใจมา เนอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเป็นเป็นครูบาอาจารย์ในชีวิตเนี่ย เราต้องมองหลายๆมุมมากๆเลยแต่ว่าในฐานะที่ มั่นใจว่าเห็นเจอครูมาเยอะแล้วกันบอกเลยว่าอาจารย์บัณฑิตนี่คือเป็นคนที่แบบให้อ่ะคุณมาเอาความรู้ไปแล้วคุณเอาไปใช้เอาไปให้ชีวิตคุณดีแล้วก็ไปดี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 ขึ้นจบแค่นั้นเลย
อืม
คนผู้หญิงเมื่อสี่ปีที่แล้วที่ยังไม่มีรายได้เลยแล้วก็คิดว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยเดือนละแสนก็คือเป็นเป็นที่เป็นที่หมายปองแล้วแล้ววันหนึ่งที่มาเจออาจารย์อาจารย์บอกให้ไปโบยบินใหม่ไปบินได้แล้ว
อืม
กลายเป็นว่าขึ้นมาเดือนละล้านเมื่อกี้มีคนถามว่าเดือนละล้านได้มาได้ยังไง
อืม
คุณรู้ไหมว่าแค่ไม่ว่าจะเดือนละแสนหรือเดือนละล้าน สำหรับผู้หญิงคนนี้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วมันมหาศาลมากมันเยอะมากๆค่ะแต่ วันนี้ยังคงเลือกอาจารย์เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตในทุกๆด้านแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลในการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตนะกลายเป็นว่าวันนี้เดินทางมาเนี่ยห้าสิบล้าน
อืม
เพราะผู้ชายคนนี้
อืม
ผู้ชายคนนี้ให้ทั้งปัญญาให้ทั้งความรู้ให้ทั้ง แนวทางการใช้ชีวิต ทำให้รู้ว่าความเชื่อทั้งหมดที่ผ่านมา สมองเราเป็นสิ่งที่กดเราให้อยู่แค่นั้น เป็นเป็นตัวที่ควบคุมให้เราอ่ะมีชีวิตอยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นการที่ได้มาเจออาจารย์บัณฑิตมันทำให้เราแบบเหมือนเปิดสมองเปิดโลกใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนการรับข้อมูลข้อมูลเก่าๆที่เคยรับมาทั้งชีวิตมันไม่ work
อืม
มารับข้อมูลใหม่ใส่เข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองความคิดต่างๆเยอะมากๆจนเดินทางมาถึงวันนี้ได้เพราะฉะนั้นคนถามเยอะมากเลยว่าเฮ้ยทำไมโค้ชใหม่ถึงแบบ ปังจังทำยังไงปังจังอยากรู้มากความลับอะไรเงี้ยเคล็ดลับอยากรู้มากๆวันนี้เลย คุยกับอาจารย์ว่าถึงเวลาแล้ว
อืม
เราจะมาถ่ายทอดดีกว่า
อืม
เป็นมั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์คุณจะไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้จากที่ไหน
อืม
ไม่มีเลยแล้วอาจารย์ไม่เคยถ่ายทอดไม่เคยพูดหน้าไลฟ์มาก่อน
อืม
ไม่เคยเอ๊ะอะไม่เคยเลยนี่คือนี่คือข้อมูลลับสุดยอดที่อาจารย์ถ่ายทอดให้ผู้หญิงที่ติดลบ
อืม
สามสิบห้าล้านถ้ารวมของแม่คือร้อยกว่าล้านนะ จนวันนี้เดินทางมาได้อะห้าสิบล้านภายในระยะเวลาที่แค่สามปีแล้วเป็นชีวิตที่ไม่ใช่แค่มีเงินแต่ว่า
ห้าสิบล้านนี่คือบวกขึ้นมา
บวกขึ้นมา
จากร้อยกว่าล้านบวกขึ้นมาถึงบวกห้าสิบล้าน
เป็นบวกห้าสิบ
อ่าโอเค
ชีวิตวันนี้สิ่งที่มันมีมูลค่ามากกว่ามากกว่าจำนวนเงินมันคืออิสรภาพ
ใช่
ซึ่งมันสิ่งที่เราโหยหามาตลอดเงินเดือนละแสนอยากได้ไหมอยากได้แต่เราไม่อยากได้แต่เราจะไม่เอาถ้ามันทำให้เราไม่มีอิสรภาพ
อืม
ธุรกิจของครอบครัวของคุณพ่อเงี้ยเรารู้ว่ามูลค่ามันหลายร้อยล้านเราอยากได้ไหมอยากได้แต่ถ้าเราไปเราจะถูกจำกัดอิสรภาพเราเลือกที่จะไม่เอา
ใช่
แต่วันนี้สิ่งที่อยู่วันนี้มีทั้งเงินอิสรภาพความสุขมันคือการมันคือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนา
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ สั่งจิตผลิตเงินใครใครที่ยังมองไม่เห็นโมเดลที่จะทำเงินได้ยังไงคุณรู้บอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ทักษะภายนอกด้วยนะสิ่งแรกที่คุณจะเปลี่ยนอ่ะคุณต้องมาเปลี่ยน
ใช่
ชุดข้อมูล
ใช่
ข้างในสมองของคุณคุณต้องมารับข้อมูลชุดใหม่ไปแล้ว confirm ว่า คุณไม่เคยได้ยินข้อมูลนี้ที่ไหนที่จะเป็นการถ่ายทอด
อืม
ล่าสุดไม่เคยมีมาก่อนรับสุดยอดการันตีนะคะ
อืม
อยู่ในคอร์สใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าสั่งจิตผลิตเงิน โอเคไหมสิบเจ็ด
อืม
กฎทอง สั่งสมองให้รวยนี
อืม่
ใครอยากรู้บ้าง
เรื่องนี้ดีมาก
นะคะใครอยากเรียนรู้บ้างแล้วมั่นใจว่าคุณจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยโอเคไหม
อืม
ใครอยากเรียนรู้วันนี้แบบว่าตั้งใจจะเอามาถ่ายทอดเลยเป็นคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์นะล่าสุดเลย
อืม
วันนี้จะให้ราคาเปิดตัว Early Bird สำหรับคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเรามีเวลาอีกไม่นานมันจะสามทุ่มแล้วนะคะโอเค
อืม ใช่ คอร์สนี้มีมี character พิเศษคือสิบเจ็ดข้อเป็นเป็นหลักคิดที่มันแบบว่าเฉียบที่สุดคมที่สุดในเรื่องของสมองในเรื่องของที่ว่าเปลี่ยนความเชื่อของคุณอย่างเมื่อกี้เนี่ยคุณได้ยินอะไรใหม่ๆไปใช่ไหมล่ะเพราะคุณแบบมันปลดพันธนาการเลยเรื่องของความความเชื่อเรื่องความกตัญญูความเชื่อเรื่องอะไรที่มันแบบความเชื่อเรื่องความกลัวนะครับ
อืม อืม
สิบเจ็ดข้อเนี้ยเป็นข้อที่มันแบบเจ๋งสุด top สุดแล้วผมไม่เคยสอนใครมาก่อนแล้วมันเปลี่ยนผมบอกได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำเงินมาจาก มาจากความคิด
อืม
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสมองไม่เปลี่ยนโปรแกรมข้างในอย่างยกตัวอย่างเอาเมื่อกี้นี้จะยกตัวอย่างนี้ สั่งจิตผลิตเงินราคาเท่าไหร่คะโอ้โหมากันแล้ว
เท่าไหร่คะอืม
อืม สั่ง
ตื่นเต้นมาก
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งบอกราคา นี่นี่ สั่งจิตผลิตเงินชื่อสั่งจิตผลิตเงินแล้วก็ซับไตเติลสิบเจ็ดกฎทอง
สิบเจ็ดกด เอ่อสิบเจ็ดกดทองสั่งสมองให้รวย
สิบเจ็ดกฎ ทองสมอง ใช่แล้ว
โอเคโอ้โหชื่อดีมาก
นี่ คุณดูนี่นะนี่นี่ เวลาคนเนี่ยเห็นคำว่า thought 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 เห็นป่ะ thought ความคิดความคิดความคิดมันสมองมนุษย์มันเป็น frequency มันเป็นความถี่คลื่นแบบนี้ ถ้าเป้าหมายคุณอยู่นี่ คือหมายถึงคลื่นอยู่นี่ แต่ผลลัพธ์คุณอยู่แค่นี้ เป็นเพราะว่าเป้าหมายกับคลื่นคุณคนละคลื่น แล้วก็ความคิดอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะอันนี้แบบ confirm ได้ทางวิทยาศาสตร์แล้วเวลาคุณเพราะว่าความคิดของเรามันอยู่เลเวลนี้ระดับนี้ ระดับนี้มันก็จะได้ผลลัพธ์เท่านี้เท่านั้น
อืม
ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายตรงนี้แค่ไหนแต่ถ้าความคิดของเรามันอยู่ระดับนี้มันก็ได้ผลลัพธ์เท่านี้คุณสังเกตนี่ทำไมคนบางคนไม่ก้าวหน้าบางคนมีไม่มีความสุขตลอดชีวิตบางคนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมปลดล็อกคนไปหลายคน
จริง
บางคนออกจากคุก
หลายเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ออกจากคุกไปหลายคนนะเมื่อกี้เนี่ยผมผมบอกได้เลยนะเวลาคุณไม่มีอิสรภาพไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนนะไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนแต่มีใครเอาอิสรภาพคุณไปแม้แต่นิดเดียว อิสรภาพในแง่ไหน จะจะเอาจะใช้เงินอะไรแม่งก็ไม่ไม่สบายใจกูต้องเกรงใจอีกสี่คน
จะไปไหนก็ไม่ได้
จะไปไหนก็ต้องเกรงใจจะต้องเกรงใจเกรงใจนี่ก็คือความไม่อิสรภาพอย่างหนึ่งนะมันก็คือติดคุกอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วมนุษย์เราเวลาของลงโทษกันเขาก็ให้คนติดคุกอะ แต่เวลาคุณถึงแม้มีเงินแล้วยังต้องไปติดคุกอีกโดยการต้องเกรงใจโน่นเกรงใจนี่การต้องไปแบบ เอ่ออะไรอ่ะขออนุญาตโน่นขออนุญาตนี้ไม่มีอิสระนั่นก็คือติดคุกอย่างหนึ่งนะ
อืม
คุณรวยอย่างนั้นก็ไม่คุ้มนะจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นต้องรวยเงินและรวยความสุขด้วยและรวยอิสรภาพมีทุกอย่าง สิบเจ็ดข้อนี้สิบเจ็ดกฎทองสั่งสมองให้รวย มันสุดยอดมาก
ตื่นเต้นมาก
ผม
คุณรู้ไหมว่าก่อนจะเข้าไลฟ์เนี่ยคือแบบ หัวใจเนี่ยเต้นแรงแบบแรงมากแล้วรู้เลยว่าโอ้โหคอร์สนี้มันจะเป็นคอร์สที่ปลดล็อกหลายๆคนใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไปได้ไม่ไม่ไกลกว่าเดิม
อืม อืม
หรือใครที่ทำอะไรอยู่แล้วแบบ เรียนรู้มาเยอะแล้วทำไมมันไปได้ไม่ไกลกว่าเดิมจริงๆแล้วมันเขาเขาเรียกว่าเทอร์โมสแตท มนุษย์ทุกคนมีเทอร์โมสแตทของตัวเอง
อืม ใช่ ใช่
เหมือนอุณหภูมิของห้อง
ถูกต้อง
ยี่สิบห้า องศามันก็จะถูกเซตไว้ ยี่สิบห้า
ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะขึ้นไปสูง มันจะดีขึ้น มันก็จะถูกปรับลงมาให้อยู่ที่เท่าเดิม
อืม
ชีวิตของพวกเราเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้มันถึงเวลาที่คุณจะควบคุมใหม่ เปลี่ยนใหม่
อืม
ไม่ไม่เอาเทอร์โมสแตทมาควบคุมระดับการใช้ชีวิต ระดับการเงิน ระดับความสุขของตัวเองอีกแล้ว โอเคป่ะ
อืม
แล้วสั่งจิตผลิตเงินคอร์สนี้นะคะ มั่นใจว่าคุณไม่เนื้อหาไม่เคยซ้ำกับกับคอร์สไหนใดๆที่เคยมีมาทั้งหมดของอาจารย์ไม่เคยมี
ใช่ ใช่
แล้วก็มั่นใจว่าในประเทศนี้ไม่มีใครสอน
อืม อืม
เพราะว่าเป็นมันเป็นหลักหลักคิด มันเป็นหลักแบบกฎทองหลักการทองทองคำเลยอะ
อืมทองคำแบบเนี้ยเมื่อกี้มีคนบอกว่านาฬิกาเท่มากๆเนี่ยนะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ที่ อ่ะหลักการทองคำ เออนะ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วทุกๆคนจะแบบปรับเทอร์โมสแตทของตัวเองใหม่
อืม
รับข้อมูลชุดใหม่เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะคะโค้ชจะมาถึงวันนี้ ห้าสิบ ล้านไม่ได้ ภายในเวลาแค่ สาม ปี แล้วเป็นเป็นคนที่ทำธุรกิจได้แบบลีนมาก ไม่มีไขมัน ไม่มีภาระ ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นแบบแบกรับภาระเลยเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ เที่ยวอย่างเดียว ใช่ ให้คนอื่นรับภาระไป
<laughs> ทำใช่
ให้
ใครก็ไม่รู้
ให้คนอื่นให้เจ้าของโรงแรมพักรับภาระไปฉันไปฉันไป enjoy โรงแรมอย่างเดียวฉันไม่ต้องบริหารอะไรลูกน้องอะไรทั้งสิ้นแต่ฉันเที่ยวแถมไปเที่ยวได้ตังค์อีก
ใช่ ใช่
นะ
สุดยอดมาก
ชีวิตชีวิตนี้สุดยอดมาก ผมบอกได้เลยเนี่ยอย่าไปรับภาระอะไรทั้งสิ้นคุณ ถ้าคุณมีภาระหนักอึ้งคุณไปผิดทางแล้ว
อืม
ยุคต่อไปไม่ใช่แล้วนะ ผมกล้าพูดตอนนี้พูดกับกล้องเลยเนี่ยสองสองกล้องเนี่ย ฟังดีๆ ยุคต่อไปไม่ใช่แล้วนะ ยุคต่อไปจะเป็นโลกของคนไม่มีภาระ โลกของคนที่หลั่นล้าไม่มีเหมือนไม่มีหลักแหล่ง เหมือนชีวิตไม่มีหลักแหล่ง แต่จริงๆแม่งใน
มันเป็นคนเล่ร่อน
ใช่ใช่เล่ร่อนหลักไม่มีหลักแหล่งแต่ใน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 บัญชีแม่งมีเงินเพียบ
อืม
เข้าใจมันต้องแบบนั้น
วันนี้นะคะใครอยากลงเรียนคอร์สนี้คอร์สคอร์สออนไลน์ใหม่ล่าสุดสั่งจิตผลิตเงิน
<laughs> อืม
เนาะราคาเต็ม สามหมื่น บาทใครที่ดูอยู่วันนี้ให้เวลาถึงเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้น
อืม
ราคา Early Bird วันนี้วันเดียวนะวันนี้วันเดียวนะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
ว้าว
หนึ่งสามแปดแปดแปดค่ะนะคะหนึ่งสามแปดแปดแปด
อืม
หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทจากราคาเต็ม สามหมื่น
อืม
ราคา Early Bird นี้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นและถึงเที่ยงคืนนี้เท่านั้น
อืม
โอเคไหมหลังจาก
เที่ยงคืนดึกนั่นไปมั้ง
ช้าไปใช่ไหมแอดมินไม่มีคนตอบ
ดึกไปเดี๋ยวลุง ใช่ห้าทุ่มพอ
โอเคห้าทุ่มเนาะห้าทุ่ม
อืม นี่ แล้วแล้วไฮไลท์ของคอร์สนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะสอน แต่จะมีช่วงเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปด้วยอ่ะ
ช่วงเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปนี่คือเวิร์กช็อปมันจะมีเวิร์กช็อปนะ จะมีแบบคุณก็จะเข้าใจเวิร์กช็อปอะเวิร์กช็อปจะมี training คือมนุษย์เราต้องมี training
มันจะได้ฝึก
บางคน ใช่ มันต้องคุณต้องได้รับประสบการณ์ไง ต้องอะไรแบบ ต้องเหมือนกับว่าได้ได้สวมบทของการเป็นคนคนนั้นว่า อ๋อ ถ้าเกิดฉันคิด มันมันไม่ใช่รับข้อมูลอย่างเดียวอะคอร์สนี้เนี่ยจะมี training สาวเทรนเนอร์สาวสวย top ของประเทศไทยนะครับ <laughs> นี่แล้วก็ใช้แบบมี
อ้าวยังแค่นั้นเองเหรอคะ
เอ่อยังยัง
ยังเสิร์ฟวะ
พูดพูดผ่านๆไปเลย <laughs> คนนี้ก็อุตส่าห์ act เต็มที่นะ แล้วอาจารย์ไม่พูดชื่อเขาเลยจำแต่นี่คนนี้คนนี้คนนี้จะเป็นจะมาช่วย train ด้วยอันนี้คือเป็นโบนัสให้เลยนะ ใหม่มาแบบทำด้วยใจ อยากจะแบบอยากจะแบบสอนคน อยากจะแบบให้ทุกคนเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านแล้วสำเร็จเหมือนใหม่หรือยิ่งกว่าใหม่
ดียิ่งกว่าเลย
ได้อ่าเพราะฉะนั้น
เออ
ใหม่จะมาช่วย train ด้วยเป็นโบนัส extra นะครับ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาออกออกจาก
ไม่มีไม่ไม่ต้องบอกว่าที่โค้ชมาแนะนำพวกคุณนะคะหรือว่าแบบมาช่วยสอนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้มีค่าคอมมิชชั่นหรือใดๆอย่าเข้าใจผิดที่บอกว่ามันดีคือรู้ว่ามันดีแล้วอยากให้เข้าถึงทุกๆคนแค่นั้นเองโอเคป่ะ
อืม อืมอืม แล้วเวลาเป็น training เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะผมจะต้องให้ดูคือที่ตอนนี้กำลังกำลังพอดีกำลัง train อีกคลาสหนึ่งเวลา training เนี่ยคุณจะมี workbook Workbook นี่เป็นไฮไลท์ เวลาฝรั่งมันสอนกันมันจะใช้ workbook ที่ที่คือเวลาผมไปเรียนสัมมนาเมืองนอกนี่ก็แบบคือสิบปีที่แล้วนะผมจะไปเรียนหลายหลายหลายสัมมนาที่เอาคนเก่งๆมาแล้วผมจะผมจะสังเกตว่ามันจะมี workbook workbook คืออะไรมีประเภทนี้มีแบบเติมคำในช่องว่างเออมันจะมีแบบเนี้ยดูนะดูนะมันจะมีคำถามให้คุณทำ
อืม
มีคำถามให้คุณทำเนี่ยแล้วก็สมมตินี่ผมกำลังอีกคลาสนึงที่ผมสอนอยู่ มันจะมีคำถามให้คุณทำแล้วก็มีคำตอบคุณจะต้องทำคำตอบคำถามคำตอบเพื่อที่จะอะไรไม่ได้เป็นแค่เรียนข้อมูลอย่างเดียวแต่คุณจะถูก train อันนี้ไม่เอ้ยราคานี้ถูกไปป่ะใหม่ได้ได้หนึ่งแล้ว
พูดตรงๆมันถูกเกินไปเพราะว่ามันมีทั้งหมดสิบเจ็ด สิบเจ็ดกฎทอง
อืม
ตอนนี้หนึ่งกฎยังไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยแต่ว่าวันนี้นะคะก็ให้เป็นของขวัญกับทุกคนเริ่มต้นไตรมาสสุดท้ายของปีวันที่หนึ่งกันยา
อืม พรุ่งนี้ต้องเป็นหมื่นเจ็ด
โอเค
พรุ่งนี้เพราะว่ามันจะได้หนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันเก้าอ่ะพรุ่งนี้หนึ่งหมื่นหกพันเก้า
ใช่ใช่ โอเคพรุ่งนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแต่วันนี้ใครลงวันนี้
อ่าโอเค
หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด แล้วคุณรู้เปล่าว่าสิ่งที่ สิ่งที่การเรียนที่ดีที่สุดเนี่ยคือคุณเอาข้อมูลเข้ามาก่อนใช่ป่ะ
ใช่
ข้อมูลเสร็จปุ๊บคุณต้องมีการลงมือทำเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ให้ทั้งข้อมูลหลักคิดแล้วก็สอนคุณทำเวิร์กช็อปไปด้วย
ใช่ ใช่
เหมือนกับว่าคุณได้อาจารย์บัณฑิตเป็น mentor คอร์สนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เรียนได้หมด
อืม อืม
มันจะทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันพุ่งทะยานขึ้นไปอีก
อืม
โอเคป่ะแล้วมันเป็นหลักที่ไม่มีสอนที่ไหน
อืม
แน่นอนไม่มีในโรงเรียนไม่มีใน วงการคอร์สอะไรไม่มีแน่นอนอ่ะมันเป็น มันเป็นวิชาขั้นสูงแล้วกัน
อืม
มันเป็นวิชามารวิชาขั้นสูง
อืม
ที่ทุกคนจะต้องรู้เพื่อเอาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
ไอ จี TikTok นะครับก็ไปที่ ไลน์ แอดให้หมดเลยนะครับ ไลน์ แอด แอด บัณฑิตนะครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ จี
คอร์สนี้ย้ำอีกทีนะคะสั่งจิตผลิตเงินแค่ชื่อก็แบบ
เออ
เลิศมากแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
โหแล้วก็สิบเจ็ดกฎทองสั่งสมองให้รวยสุดยอดมาก
ใช่
โอ้โหอยากเรียนแล้วเนี่ย
เออ
อยากส่งต่อแล้วเนี่ยคนแบบถามเยอะใช่
มันจะเจ๋งมาก ไม่ว่าคอร์สอะไรที่ลงมาคุณต้องคุ้ม ถ้ามันไม่คุ้มผมเสียชื่อ แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้ทำแบบนั้นมา ผมไม่ได้ทำตามสัญญาแบบนั้นมานะคุณว่าผมจะอยู่มาถึงวันนี้ได้ไหม
อืม
ถ้าผมผมบอกว่าผมสัญญากับคนตั้งแต่ไหนแต่ไรผมบอกว่าลงคอร์สผมนะครับผมทำให้คุณคุ้ม แล้วถ้าเกิดผมไม่ทำให้เขาคุ้มผมคุณว่าผมสิ่งที่ผมทำมันจะเติบโตเติบโตงอกงามขนาดนี้ได้ไหมไม่มีใครสามารถอยู่ขนาดนั้นไม่มีใครหลอกคนแล้วอยู่ได้นานได้
อืม
ผมบอกได้เลยฟังดีไม่มีใครโกหกคนหรือหลอกคน แล้วอยู่ยงคงกระพันได้ไม่มี สักพักหนึ่งมันก็จะหายไปละ
อืม
สักพักหนึ่งปีหนึ่งไม่ถึงปีมันก็ต้องถูกจับได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื่อสัตย์หรือว่าการให้ ทำตามสัญญาหรือมากกว่าคำสัญญานั่นคือหลักคิดที่ผมอยากจะฝากไว้วันนี้ เมื่อคุณจะทุกอย่างคุณจะเติบโตธุรกิจคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งถ้าคุณสัญญากับผู้คนยังไงแล้วคุณให้มากกว่าที่เขาได้รับนั่นคือคำสัญญาของผมคุณจะต้องได้เกินคุ้มกับที่คุณลงทุนโอเคไหมผมอยากจะฝากเป็นคำสุดท้ายอยากจะให้คำนี้ไปมากเลยถ้าคุณอยากให้คนอื่นกตัญญูกับคุณด้วยความจริงใจจงปล่อยให้เขาไปมีอิสรภาพ
ค่ะ แล้วให้เขากลับมาขายให้คุณ
ใช่ไม่ถ้า
<laughs> ไม่ใช่
ถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าเกิดเกือบดีแล้วนะ
โอเค โอเคโอเค
เกือบซึ้งแล้วนะเขาเกือบน้ำตาไหลแล้วนะ
โอเคโอเค
ถ้าเกิดคุณอยากจะให้คนอื่นกตัญญูคุณอย่างแท้จริงจงให้อิสระเขาเพราะว่าเวลาเขาทำเขากลับมาจริงๆคุณจะได้รู้ว่าเขามาด้วยใจจริงๆเขาไม่ได้มาเพราะว่าคุณไปทำให้เขารู้สึกผิด
อืม
ไม่ได้บอกว่าเมื่อมึงไม่กลับมามึงไม่ได้กตัญญูนะเข้าใจป่ะอย่างนั้นมันมามาด้วยมาด้วยความรู้สึกผิด
อืม
เราก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะความจริงแล้วเราอยากได้เขาที่มาอยากเราไม่ได้บังคับอะไรแต่มาเองอย่างนั้นมันดีกว่าไม่ใช่เหรอครับทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นจงทำแบบนั้นกับคนรุ่นต่อไปกับลูกหลานของเราไม่ว่าพ่อแม่เราทำมาไงไม่เป็นไรยกโทษให้ท่านเขาไม่รู้เขาไม่รู้แต่ว่ากับลูกหลานของเราเองกับลูกศิษย์ของเราเองให้อิสรภาพกับเขาไปให้เขาไปสร้างตัวให้เขาตื่นใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพแล้วพอเขามีผลงานเขาจะมาคุณจะได้ภูมิใจกับเขา
ใช่
นั่นเป็นรางวัลของชีวิต
อาจารย์ภูมิใจกับหนูไหมคะ
มาก
โอ้โห
<laughs> คนนี้เก่งมากนะครับทุกคนไปเอาเราสองคนจะมา train พวกคุณนะครับทั้ง train ทั้งให้ความรู้เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดรวยเร็วที่สุดแล้วก็เป็นแสงสว่างได้เร็วที่สุด
อืม
โอเค
วันนี้ไปแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณมากทุกคนบ๊ายบายขอให้พรนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ